เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานั้นนะคะ ทางสถานทูตสวีเดนที่เมืองไทยก็ได้ออกมาประกาศหยุดอำนวยความสะดวกเรื่องการทำวีซ่าให้กับแรงงานไทย ที่จะมาทำงานเก็บผลไม้ป่าที่สวีเดนค่ะ หลังจากมีการพบเอกสารการจ้างงานปลอมนะคะในกระบวนการจ้างงาน ซึ่งเอกอัครราชทูตสวีเดนประจำการที่ประเทศไทยก็ได้ออกมาประกาศเรื่องนี้ผ่านการทวิตข้อความทางทวิตเตอร์ว่า สถานทูตสวีเดนในเมืองไทยนั้นจะหยุดอำนวยความสะดวกเรื่องการทำวีซ่าการทำงานตามฤดูกาลให้กับแรงงานไทย ที่จะมาเก็บผลไม้ป่าที่สวีเดน จนกว่านายจ้างจะมีกระบวนการจ้างงานที่เป็นธรรมตลอดจนสภาพการทำงานที่ปลอดภัยและเหมาะสมให้กับแรงงานไทย หลังจากที่ทางสถานทูตสวีเดนนั้นพบว่ามีบริษัทนายหน้าบางแห่งมีการทำสัญญาจ้างงาน Decent Work หรือว่าสัญญาจ้างงานที่เป็นธรรมสำหรับบังหน้ากรมจัดหางานและสถานทูตสวีเดนเพื่อให้ผ่านกระบวนการออกวีซ่าได้ แต่กลับไปทำสัญญาอีกฉบับกับคนงานที่มีลักษณะให้คนงานนั้นแบกรับความเสี่ยงทุกอย่างด้วยตัวเอง ซึ่งสัญญาดังกล่าวนั้นนะคะ ก็เป็นสัญญาที่นำมาใช้ปฏิบัติจริงกับแรงงานไทยในสวีเดนค่ะ และต่อมานะคะเมื่อวันที่ 18 มกราคมที่ผ่านมานี้เองทางเอกอัครราชทูตสวีเดนประจำประเทศไทยก็ได้ออกมาทวิตข้อความอีกครั้งว่า ขณะนี้นั้นทางสวีเดนและก็เจ้าหน้าที่ของกระทรวงแรงงานไทยนั้นกำลังทำงานร่วมกัน เพื่อที่จะหาทางออกและก็แนวทางในการรับรองสิทธิและสภาพการทำงานที่เหมาะสมสำหรับแรงงานไทยที่จะไปเก็บเบอร์รี่ป่าในสวีเดนค่ะ